ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะแอดมินหนูน้อยมาแล้วเด้อจ้าเด้อมาต่อเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนนะจ๊ะเด้อเมื่อสักครู่นี่แอดมินได้ขึ้นไล่เนาะจ้ะเนาะขึ้นไล่ แนวทางมาฝากท่านผู้ชมเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ไปรับชมอย่าลืมเข้าไปรับชมเด้อจ้ะเด้อ มาต่อแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินน้อยยินดีกับทุกท่านนะคะยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลได้จ้ะเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนะจ๊ะเนาะเด่นรองมาครบนะคะสำหรับสายวิ่งเด่นรองมาครบนะจ๊ะเนาะหกเจ็ด เมื่อวานนี้ไปรอบ วี ไอ พี เลยเด้อท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ สี่หกนะจ๊ะเนาะ หกชุดเด่นเข้าเข่าหกสี่ ชุดกลับเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำนะจ๊ะเนาะเล่นเลขอย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเด้อท่านผู้ชม ไปฮอดบ่ท่านผู้ชมรอบ วี ไอ พี เลยนะจ๊ะเนาะไปรอบ วี ไอ พี เลยนะคะ เลขในตารางเข้าไปที่ ห้าหกนะจ๊ะเนาะหกห้า ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ถือได้โดน เมื่อนี้มาลุ้นรับชมกันต่อเลยเนาะจ้า อย่าลืมนะจ๊ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามไว้แล้วยังบ่พอเด้อจ้ะเด้อกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะนะกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะจะเห็นทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยลงนะคะจะได้บ่ต้อง ค้นหาถามหาเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าแอดมินลงให้ซุมื้ออยู่แล้ว สำหรับแนวทางเลขฮานอยเนาะจ๊ะเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินก็ฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุน ผลิตภัณฑ์ทางร้านแอดมินนะจ๊ะเนาะหรือว่าจะเป็นสินค้า ก็จะมีสบู่มีครีมนะคะครีมสำหรับทาตอนกลางคืนนะคะครีมฝ้าขาวครีมทาฝ้าครีมยารักษาฝ้านะจ๊ะเนาะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ ขนมนะคะกล้วยทอดมันทอดขนุนทอดนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาท มีค่าส่งห้าสิบบาทนะจ๊ะเนาะหกห่อสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทไม่บวกเพิ่มนะคะมีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่ง สอบถามได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะหรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ทักไลน์เป็นทักไลน์ได้ แนะนำให้ทักไลน์ก็ได้นะคะทักไลน์แจ้งที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ทักไลน์ไม่เป็นก็โทรมาได้เลยนะคะ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยนะคะมารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ ท่านผู้ชมเมจิบ่ออก เป็นสีแดงแล้วท่านผู้ชม เอาเป็นสีแดงแทนเนาะจ้ะเนาะสีน้ำเงินบ่ออก มันแห้งเมื่อกี้มันแห้งแอดมินเปิดไว้ เลขในตารางนะคะแปดเก้าศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งนะคะ แปดเก้าศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะเลขในตารางนะคะเด่นแปดและรองเก้านะคะ เมจิสีแดงเด้อท่านผู้ชมเมจิสีแดงนะคะเมื่อกี้แอดมินเปิดสีน้ำเงินไว้มันแห้งนะจ๊ะเนาะมันแห้ง หกชุดเด่นที่น่าจะมานะคะสำหรับท่านใดที่จับไปแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยนะคะ รวมสามฮานอยนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สามชุดเน้นนะคะ มื้อนี้ใส่เมจิสีแดงแล้วจ้ะเด้อเพราะว่าสีน้ำเงินมันบ่ออกนะจ๊ะเนาะแอดมินเปิดไว้รู้สึกว่าจะแห้งจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ